สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เสาร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านซาดครับพี่น้องครับอำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นครับวันนี้สถานการณ์ราคางวดเป็นอย่างไรพี่น้องเบิ่งกันครับถ้าผู้ใดมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ของงัวควายผมมี ซี เค Ford Mix ถุงหนึ่งห้ากิโลใส่ผสมอาหารหรือห้ามเทลาสองซอนนะครับผู้ใดสนใจเบอร์โทรผมเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ไปเบิ่งราคางวดพี่น้องเป็นไงครับ เอาพี่น้องครับวันนี้นะครับมาเบิ่งงัวบามันเลือดลอยพี่น้องครับตัวนี้นะครับขออนุญาตได้ไอเด้อมื้อนี้มาตัวไอมื้อนี้ โอ้ย ไอ เอาไปนะนะครับตัวนี้นะครับเป็นงัวบามันเลือดลอยครับ เอ่อเมนแบน เจ เค บ่นี่เป็นบ่ นะครับพี่น้องครับผมบ่มั่นใจนะครับคือเป็นตัว X หรือเป็น เจ เค นะครับแต่ว่าตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องหลังตรงเลยพี่น้องครับ ตัวนี้อายุได้ไอ้งัวตัวนี้
ห้าปีครับ
ห้าปีเนาะ
ครับ
นะครับเป็นงัวแบรนด์ของผู้ใดครับนี่ หูบ่
บ่
บ่หูเนาะแต่ว่าผมเบิ่งแล้วหันผมเบิ่ง ครับ แต่ว่าเบิ่งน่าจะเป็น แมนบ่ตัวนี้นะจุดเด่นคือเรื่องหลังตรงนะครับหลังตรงนะครับลำตัวยาวเนื้อหนังดีนะครับแล้วก็เป็นงัวโบดเข้มคลิปหูดำไข่ดำนะครับหางลากดินนะครับตัวนี้นะครับอ่าเป็นแบรนด์เอ่อผมไม่รู้ว่าเป็น เจ เค บอหรือว่าเป็นตัว X นะครับตัวนี้ หนึ่งสามศูนย์นะครับผู้ใดเบิ้งเบิ้งให้ผมน้ำแน่พอผมกับตาบดีปานใดพี่น้องแต่ว่าจุดเด่นคือเรื่องลำตัวตรงเนาะ เป็นพอมันคู่ฝูงได้เลยนะครับพี่น้องนะครับ หน้ากระรอหน่อยเนาะน้องหันหน้างัวทั้งนี้ด้วย มื้อนี้ราคาเท่าไหร่ตรงสิ
ว่าเก้าหมื่นห้าครับ
เก้าหมื่นห้าพี่น้องครับเพิ่นห้องไว้เก้าหมื่นห้าพันบาทจริงๆแล้วนะครับมันยังรออยู่นะครับเอาเบอร์โทรติดต่อเนี่ย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าสี่หนึ่ง
ฮะ
ห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่ง
ศูนย์หกศูนย์สาม
ศูนย์หกศูนย์สาม
ครับ
ซื้อยังครับไอ้
ห้อยบุมครับ
ห้อยหมูเนาะ
ครับ
เอาโอเคครับบ่ควรแล้วผมยังต่อพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับอ่างัวจะเป็นสองแบบพี่น้องคันห้ายวงเทิงทางสีเทิงอยู่ทางบัวใหญ่ เพิ่นจะบ่งัวลงรถให้เบิ่งด้วยสายตาเอาอันที่สองก็คืออยู่ข้างล่างนะครับอันนี้คือจะเบิ่งง่ายกว่าพี่น้องจะได้เบิ่งตำนี้คาทกคาถอนพี่น้องครับหากข้างเทิงนี่ก็คือจะอ่านเป็นเนื้อไปนะครับหรืออาจจะเบิ่งว่า ตาดีได้ตาร้ายเสียพี่น้องครับเอายางต่อครับมาที่นี่นะครับ งามครับ ของไงบ่ตัวนี้
บ่ครับของผมอีเลียดร้อยครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
เอาได้ครับเอา ครับ
วันนี้เอามา
มา
จักโตครับ
มาสี่ตัวครับ
เอามาสี่ตัวเนาะมีตัวใดเนี้ยครับไอ้
ครับ มีอีนี่แหละครับท้องกับอีนั่นกับท้องแล้วก็แม่ลูก
เอาเดี๋ยวนะครับตัวนี้เป็นง้อเลือดลอยเนาะ ห่วย
แม่นครับ
มันมาสิมามาผู้สาวสิทั้งนี้
<laughs> เออว่า
เอาพี่น้องครับตัวนี้เป็นง้อบามันเลือดลอยครับ อ่าไอ้ยับตัวนี้ไปข้างหน้าเนี่ยไอ้ไปที่นี่คนนี้ใส่พร้อม หูคักพี่น้องครับเชื่องคักตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผสมไม่ได้
ตัวนี้ท้องแปดเดือนครับ
ท้องแปดเดือน
ครับ
นะครับ พี่น้องครับเพิ่นว่าผสมแล้วท้องแปดเดือน ผสมตัวได้ไปเนาะครับ
ตัวนี้เพิ่นผสมมันบามันเลือดลอยผสมตัวนี่แหละครับในฝูงคือตัวนี้แหละครับเพิ่นมีพอพันธุ์อยู่
เอาผสมตัวในฝูงเพียงตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
แปดเดือน
ครับรับประกันท้อง
ประกันทองพี่น้องครับเพิ่นว่าประกันทองแปดเดือนเลยพี่น้องตัวนี้นะครับ เป็นงัวเลือดลอยพี่น้องครับ ตัวนี้แปดเดือนนะครับ เอาไอ้มันนี่ราคาได้ครับมันนี่
ตัวนี้บอกไว้ สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามพันบาท
ครับ
มันนี่ตัวที่สองเนี่ย
ตัวที่สองกับเมียสาวกันครับท้องห้าเดือนตัวนั้น
แม่สาวทองห้าเดือน
ครับ
เป็นงัวบามันสีแดงๆหัวหล่นๆยาวๆนี่เนาะ
ครับ
ตัวนี้ลูกผสมเนาะ
เมียนครับ
แต่ว่าจะได้เรื่องโครงสร้างลำตัวยาวหน่อยเนาะ
ครับก็สูงร้อยห้าสิบอยู่ครับตัวนั้นก็ได้
มันยางยากหน่อยเนาะมึงบ่ค่อยได้ปานใดสูงประมาณร้อยห้าสิบหน่อยเนาะ
ครับก็ ได้อยู่ ครับ
เดี๋ยวผมย่างเขานี้ก็ได้ พี่น้องครับตัวนี้สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบพันห้าตัวนี้ประกันทองขาเดินราคาได้
ตัวนี้สามหมื่นสามเหมือนกันครับ
สามหมื่นสามพันบาทด้วยกันเนาะ
ครับ
ไปะตัวต่อไปโคมเลยครับที่นี่
อันนี้ด้วยครับแม่ลูกแม่ท้องน้ำตัวนี้
แม่ลูกแม่ทองพี่น้องครับตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ
ซื้อสองได้สามเนาะ
ครับ
แม่ทองนี่เดือนนะครับงวดตัวนี้
ตัวนี้ท้องหกเดือนแล้วครับ
ทองหกเดือนแล้วพี่น้องครับตัวนี้ครับแต่ว่าลูกตัวใหญ่ครับแล้วเนาะ
ครับแยกก็ได้ครับ
แยกกันได้เนาะ ราคาแพ็คคูเลยครับพวกนี้
แม่ลูกกับสามหมื่นสามเหมือนกันครับ
สามหมื่นสาม
ครับ
ถ้าแยกกะ
แยกกัน
จังโทรมาถามเอาเนาะ
แม่นครับ
เอาหมดแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจครับติดต่อนะครับมือนี้
อ่าเบอร์โทรก็ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดหกหก
เจ็ดหกหก
ห้าศูนย์ห้าสี่ครับ
ห้าศูนย์ห้าสี่
ครับ
อิสระฟาร์มเนาะ
ครับ
ยังรับสายคือเก่า
ครับผม
อยู่ขอกมีง้อตัวครับตัวนี้
อยู่คอกับมีอยู่สามสี่ตัวนี่นะครับ
สามสี่ตัวเนาะแต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับ แม่นครับ
อ่าโอเคครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอให้เรื่อยๆได้เด้อ อ่ะผมยางต่อ ห้วย นายห้อยตัวนี้เขาซื้อควายหน่อยละเตี๋ย
บอยอันผมยางไว้น้ำพอแล้ว
เตี๋ย อ๋อ อ๋อเอาไอ้บกวนแล้ว
ฮะ
เอ้า สวัสดีครับคุณครู เอามาโซคำมันนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาถือไม้ให้ไอ้นะ
แม่
ห่วยโคกกับเมาอยู่เตี๋ย
สวัสดีครับผม
ฮะ
นี่นี่นี่เนี่ยเบิ่งวัวงามเนี่ย
เอามาโตครับมือนี่
สองตัวครับ
สองตัว
แม่ลูกตัวแม่
แม่ลูกลูกตัวแม่ ตัวนี้นะครับลูกตัวไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกเคฟสามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งเนาะแม่หัวโล้น
หัวโล้นธรรมชาติลูก
ธรรมชาติพร้อม
ลูกแรก
ลูกตัวแรกพร้อม
ครับ
ความสูงเท่าไรครับแม่เขานี่
ประมาณร้อยสี่สิบอยู่ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบเนาะ เอาเป็นครับคุณว่าเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ เอ่อลูกแรกพร้อมนะครับตัวนี้นะครับ ราคาเนี่ยครับไอ้คมนี่
เสาหาครับ
สองหมื่นห้าพันบาท
แมนครับสองหมื่นห้า
อันนี้คือราคาห้องเนาะแต่เนี่ยคุ้มกับพันหนึ่งแล้ว
ต่อ แม่นได้
เอาพี่น้องครับมันว่าสองหมื่นห้าพันบาทครับเอาเบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกเก้า
ศูนย์หกเก้า
แปดเก้าเก้าหก
แปดเก้าเก้าหก
หรือติดต่อมาชัยนาฟาร์ม
เมื่อคืนนี่หาเบอร์พ่อพ่อว่าสิซื้อไปกินเนื้อย่างอยู่
เดี๋ยวที่ไหนพอกันไหมครับ
เบอร์เบอร์เก่าใส่เขายังโทรหาเขายังเปลี่ยนเบอร์ใหม่บ่
เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งแหละ
แมนบ่มันมีสองเบอร์บ่ได้กี่
ได้มีสองเบอร์
อีกเบอร์หนึ่งไอ้มิที่โทรไปบ่รับแสดงว่าเปลี่ยนเบอร์ใหม่
ครับ
อ่ะโอเคไอ้บ่กวนแล้ว เอายางต่อพี่น้องนะครับ
ตัวนั้นข่อย
กะมื้อนี้พี่น้องครับงัวหลายพี่น้องครับงัวหลายเดี๋ยวผมยางพี่น้องเบิ่งนะครับ
ไม่ได้ไปเลย
จริงๆแล้วมันหลายมันยืนอั้งในห้องให้คลิปยากพี่น้องครับมันเลยเฮ็ดให้มันถ่ายคลิปบ่งามปานใดพี่น้องครับ
เนี่ยมึงยังเนี่ยหรือมึงยังยังนี่เนาะ
เพราะว่าหยัง แต่บายแล้วพอคมนี่
ผมนี่ว่าอยากได้สามสิบห้า
ขออยากถ่ายคลิปไปได้พอเด้อ
เออเอาได้ได้
อะไรนี่หมู
หมู
หมูหันดิ
หมูหัน
ครับ
ครับ
สามสิบห้า
สามสิบห้า
ห้องก็ซื้อดอก
ห้องซื้อๆอ่ะ
เออห้องซื้อดอกครับมีต่อรองได้อยู่
ต่อรองไหนพร้อม
ครับต่อรองได้
ว่าลูกแรกดิ
เอา
เอองัวลูกแรกเลยนี่
แมนบ่ครับ
แม่นว่าลูกแรก
อืมแมนแมนงัวลูกแรกครับ
เอาหมูหันลงคลิปหมูหันหามีคนสนใจ
อืม แมนบ่พ่อ
เออ เออ
อันเมียโทษน้ำบุโทษน้ำบุ
เห็นแต่อยู่ใน YouTube แหละแต่ว่าบ่เห็นตัวจริงอย่างเดียว
บ่เห็นหนานบ่พ่อ
อ่า
อืม
เอาเบิ่งเอา
เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับ
พี่น้องครับ
ห้องสามสิบห้าห้องซื้อดอก
ไม่นี่ได้ออก
ห้องซื้อ
เออห้องซื้อต่อรองได้อยู่
ต่อรองได้นะพ่อเนาะ
เออต่อรองได้ครับ ลงแล้วลูกหลาเบิ้งกล้องนะลูกหลาเบิ้งกล้องเบิ้งกล้อง
เอามาจะคมพอมือนี่
เอามาสองคมขายไปละคมหนึ่ง
เอาเบอร์ติดต่อนะพ่อ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า
สี่หกสี่สี่
สี่หกสี่สี่เนาะ
เออ
แม่มันเลยผสมไม่พอแม่มันเนี่ย
แม่มันยังยังยัง
พ่อซื้อหยัง
พ่อพิสิทธิ์แพนไทยสงฆ์
ปาดบอกซื้อนะคุณจริงได้บ่พ่อเอาบอกกวนแล้วครับผมอ่ะคอยได้ขายครับ
ครับ ครับครับครับ
เอานะครับ ตัวบอกง่ายหนึ่งพี่น้องครับ
อยู่บ้านเขาแก่ไปส่งงัวตะกี้ละบักเกมมันนะฮู้ว่าบักเกม
เจม
เออบักเกมคนนุ่มมันน่ะบ้านน้องเป้งอ่ะนะ
โอ้ลงมือนี่พ่อ ลงมือนี่ครับลงมือนี่
หมูหันมาพี่ติดว่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับพ่อ
เห็นแต่ลูกอยู่ใน
ขอ
YouTube
เอามาจากตัวพ่อมือนี่
พ่อได้มาสองตัว
อ้าวหาหน้าตรงสี่ผสมไปที่ทองว่างครับ
อันนี้ท้องว่างตัวก็ท้องว่างกันตัวแต่ว่าตัวนั้นพ่อขายหาพันหา
เพราะ เอาตัวนี้ครับพ่อขายไป
พอท่านขาย
จักบาทครับพ่อตัวนี้
พ่อจะเอาสี่พันหมื่นสี่พัน
สี่พันหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
ครับ
อ๋อหนึ่งหมื่นสี่พันบาทตัวนั้นขายไปแล้วได้ก่อนหมื่นห้า
หาหมื่นหาพันหา
เอาตัวนี้มันมันเป็นถึงตัวใหญ่ก่อพ่อ
ใหญ่กออยู่แต่ว่ามันจอยกอ
สวัสดีครับ
เออ เออ
แม่นไหมครับเบอร์
แต่ว่าก็เห็นกันตรงละสร้างแต่ว่าเห็นซุมือเพราะว่าเปิดซุมือกับหมอหัน
โอ้ยขอบคุณครับพ่อ
ครับเปิดซุมือต้นละ
ครับเอาเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ
เออ ติดต่อ
มีบ่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ไอ้เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้า
สี่ศูนย์สามเจ็ด
สี่ศูนย์สามเจ็ดพ่อยังครับ
พ่อเล่พ่อเล่
พ่อเล่เนาะ
เจ้าเก่า
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
พ่อเล่เบื่อกันเห็นลูกอยู่แต่ว่าผมไม่ได้เอาไปไปซื้ออย่างเดียว
ครับพี่น้องครับเบิ้ง
มันนี้มาขาย
เพิ่นมีความสุขครับพี่น้องครับเพิ่นนะ เอายางต่อ เอาพี่น้องครับเพราะว่าผมก็สิยางเบิ้ง จักบาทแล้วครับตัวผูยังแย่งๆสิ
อันนี้เปิดไว้ ห้าสิบเก้า
พ่อมามาผมขอถ่ายคลิปพ่อเนี่ย มีความสุขตลอดเวลาเลยมั้ยพ่อ จักเปีกเลยมื้อนี้
ฮะ
จักเปีกแล้ว
จะวายเปีกเถอะ
อาจจะขวด
สามขวดน้อยแล้ว
โอ้สามขวดน้อยลงกันคือเป็นขวดใหญ่นะพ่อเนาะ เอาวันนี้มาเบิ้งครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวตัวผู้
จับได้ไหมได้ครับ
จับได้ใบได้
ครับ เชื่องพร้อม
เชื่องเอาพ่อจับตรงไหนมันต้องหันอ่ะ
จับไส้ก็ได้ครับ
ว้า พ่อว่ามันจับผมจะของกับพ่อแล้วว่าเราจับผมง้อนะพ่อน้องสิคืน เอาพี่น้องครับตัวนี้ลูกตัวไหนพ่อผมบ่นี่
ไอ้นี่สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผม
อายุพ่อตัวนี้
สี่ปีครับ
อายุสี่ปีพี่น้องจับได้ใบได้พี่นะครับตัวนี้เป็นง้อตัวผู้
เออ
โค้งสั่งดีพี่นะครับสูงประมาณร้อย ห้าสิบบวกบวกบวกครับ
จับได้เบิดครับ
ราคาได้พอตัวนี้
ราคาห้าเก้าครับเปิดไว้
ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะพอเนาะเออ เอาเบอร์ติดต่อได้พอ
เอา ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
สามสาม
สามสาม
หกแปดเก้าสี่แปด
หกแปดเก้าสี่แปดพอยังครับ
ไอ ห่าง โลด
ห่างโลดเอาโอเคครับพ่อ
ครับผม
เอายังดีพอยังจำเบอร์โทรได้อยู่เอาผมยังต่อกับพี่น้อง <laughs> เอายังครับพี่ก่อนนะครับโอ้ผมก็ดีใจพี่น้องเพราะว่าได้มาคลิปว่าได้มานี่โดนแล้วนะครับโดนโดนเธอได้มานะครับ หลายปีแล้วพ่อปีกว่าแล้ว สารคาม ผมเป็นคนสารคาม เอามาครับมา หน้าของผู้ใดของตรงของไก่จักตัว เอาพี่น้องครับเดี๋ยวงานเขายาก ได้ได้ครับเดี๋ยวพอดีงานเขายากไอ้ง่ว <laughs> เอา ยางตัว เอามาตัวเดียวนะพอเนาะ ขออยากถ่ายคลิปไปนะครับเด้ออันนี้ง่วตัวเมียเนาะ
ครับ
แม่สาววันนี้ยังไงนี่
แม่สาวครับ
ทุกวันนี้ระแวงหมดพอพอทั้งเงินง่วทั้งคุ้ยนะครับ เป็นแม่สาวทองว่าง
ครับ
สูงร้อยห้าสิบห้าพอตัวนี้ที่ไหนครับ
ประมาณนั่นแหละ
พี่น้องครับตัวนี้เป็นแม่สาวพอยังไม่เป็นง้อโค้งสางไงครับตัวนี้แม่สาวทองว่างสีแดงนะครับตัวนี้ ราคาพอมือนี่ตรงสิ
สามสิบสามห้าร้อย
สามหมื่นสามพันห้าร้อยอันนี้คือเป็นราคาง้อเลี้ยงนะพอเนาะ
ครับ
เอาสามหมื่นสามพันห้าร้อยเป็นง้อใส่ยักษ์ครับมีเบอร์ติดต่อว่าแล้วพ่อ
โอ้ย บวกเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปด
แปดเก้าเจ็ดเก้า
แปดเก้าเจ็ดเก้าห้อยยังครับนี่
พอพ้น
ขอพ้นเนาะเอาโอเคโอ้มีพายกระซิบพร้อมตัวนี้ เอายางต่อครับพี่น้องครับ
อันเอาบ่เนี่ยโอเลี้ยงเนี่ย
อ๋อครับขอบคุณครับ เอายางต่อพี่น้องครับโอ้ยังดอกมันงัวหลายมันแน่นครับ เป็นในคู่ช่วงนี้ขายดีบ่ อย่าเอาความจริงมาบอกเลย เป็นแต่ได้ไปสากลคู่อีกบ่ ของไอเป็นสากลตำรวจไอติเต็มหมดแล้ว ทุกวันนี้เขาต้องพึ่งสากลนะเนาะคุณครู ครับ โอ้แต่ว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพอเนาะ ปีนี้ สุดๆ อ้าวยางต่อพี่น้องครับ
อันมาอยู่แล้วกำลังไปแก้หรอ
เอาพี่น้องนะครับผู้ใดเบื้องแล้วนะครับหันห้าอย่าได้ ซี เค Ford มีคงกับขายได้พี่น้องเนาะถุงหนึ่งหากิโลใส่ผสมอาหารหรือห้ามเทละสองส่วนหัวหลายหลายพี่น้องครับแต่ว่ามันหนันยากยากครับเพราะมันแคบ นะครับแล้วก็ต้องระวังของน้ำเพราะว่าบ่มันว่าสิอยากเฮ็ดได้คลิป นะครับมันว่าเฮ็ดง่ายแค่ยังอยู่ตามขอกอยู่นะครับอันนี้นะเพราะต้องปรับตัวหลายเอาพี่น้องครับผู้ใดเบื้องแล้วเดี๋ยวขอให้เฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึงก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ